ผมต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องชาวปากน้ำสมุทรปราการ ที่มาร่วมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับพวกเราไทยภักดีแม้ขณะนี้เองเนี่ย ถ้าเรามองสีหน้ามองแววตาพี่น้องทุกท่านพี่น้องก็คงมีอะไรอยู่ในใจอะ ที่มีคำถามคาใจว่าพรรคไทยภักดีมีอะไรเหรอวันนี้ถึงหาญกล้ามาที่สมุทรปราการภายใต้หลักที่ว่ารบแตกหักคนโกงชาติรุกสมุทรปราการเรามาอยู่ตรงนี้แล้วเรานึกถึงโครงการใหญ่โครงการหนึ่ง ในแผนเขาดีฮะพี่น้องเพราะแผนงานเนี่ยเกิดขึ้นตอนปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดและมีแผนว่าจะบำบัดน้ำเสียตามโรงงานในสมุทรปราการหรือปากน้ำเราเนี่ยเป็นการบำบัดน้ำเสียที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียฮะถ้าทุกอย่างโปร่งใสตรงไปตรงมาป่านนี้สมุทรปราการจะไม่มีน้ำเสียสักหยดผมถึงบอกแล้วว่าพี่น้องภายใต้รัฐธรรมนูญขณะนี้กติกาการเลือกตั้งแบบบัตรสองใบแบบนี้ เราจะคุ้นเคยกับบ้านใหญ่และเราก็จะรับรู้ว่าบ้านใหญ่มีอิทธิพลเยอะเงินเยอะ แต่เงินที่เอามาแจกจ่ายให้กับพวกเราในระหว่างการเลือกตั้งเป็นเงินโกงหรือเงินทุจริตทั้งสิ้นแต่อย่างที่ผมบอกนะพี่น้อง เราไม่เคยมีความคิดที่เอาเงินจากทุนสามัญเงินจากนายทุนใหญ่มาซื้อพี่น้อง และสุดท้ายเข้าไปเป็นขี้ข้าของนายทุนใหญ่แต่ไทยภักดีจะใช้หัวจิตหัวใจใช้อุดมการณ์ในการต่อสู้เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเท่านั้นครับพี่น้องครับ ขอให้พี่น้องที่ติดตามการต่อสู้ของพรรคไทยภักดีทุกท่านได้โปรดรับทราบไว้ด้วยว่าการต่อสู้ของไทยภักดีจะไม่เหมือนพรรคการเมืองพรรคอื่นเราจะสู้แบบจรยุทธ์เราจะสู้แบบไร้รูปแบบ มีโอกาสสู้ไปเลยเราสู้ทันทีเพื่อชัยชนะในวันข้างหน้าครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดกิจกรรมดีๆ ของพวกเราไทยภักดี